เอ้า ฮัลโหลเอ็ก ว่าไงแก เออแล้วแกอยู่ไหนเนี่ย ใกล้จะถึงขอนแก่นแล้วใช่ไหมได้ได้ได้พอดีว่าฉันอะมาส่งของอยู่ร้าน In Love แกจะตามมาปะล่ะ ฉันนัดไอ้ตั๊กไว้เหมือนกัน เออเออได้ได้ได้ถ้างั้นเดี๋ยวฉันส่งโลไปนะ ขับรถดีๆนะแก เจอกันเอ็กอืมอืม
โอ้
โอ๊ย
โอ้ขอโทษครับเป็นไรไหมครับ
อ่ะ นึกว่าใคร กบนี่เอง เป็นยังไงอะได้ยินว่าเรียนไม่จบเหรอ อ๋อลืมไป ก็แม่ทำซักอบรีดอะเนาะก็คงไม่มีปัญญาส่งให้ลูกเรียนจบ ไม่เหมือนฉันนะเนาะ เรียนจบปริญญาโทเงินเดือนเป็นแสนแสนไม่ต้องมาทำงานแบกอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
โอเค พูดจบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปทำงานต่อ
อ้าวผู้จัดการสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีคุณน้ำ
สวัสดีค่ะพี่พ
เชิญครับเชิญครับเชิญนั่งเชิญนั่ง
ศ พอดีว่าน้ำเอาของมาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยไปจัดไว้ในสต็อกเรียบร้อยหมดแล้วอันนี้ก็คือบิลค่าใช้จ่ายนะคะพี่พศ
อืม ของอยู่ในครัวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่พศ
อืมโอเคเดี๋ยวพี่ให้ ฝ่ายบัญชีจัดการให้เลยกัน
ได้เลยขอบคุณมากนะคะอ๋อพี่พศคะวันนี้ตอนเย็นนะคะน้ำกะว่าจะชวนเพื่อนมานั่งเล่นที่ร้านนะคะ
นะครับผม ได้เลย
ว่าจะได้รบกวนพี่พศหน่อยนะคะ
โอ้เดี๋ยวผมให้เด็กๆดูแลให้อย่างดีเลยครับผม
โอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคครับผม
มาแล้ว น่ากินจังเลย เอ้า
หิวแล้วอ่ะ
เอาหิวก็สั่งดิ
ขอเมนูหน่อยขอเมนูหน่อยค่ะ
ครับได้ครับผม เมนูได้แล้วครับ
อ่ะ นึกว่าไข่ ฉันไม่อยากกินละแก
ไม่อยากกินกัน
เอาน้ำมีฟองมาก็พอ
ได้ครับ
จำได้ไหม ข้างบ้านแก ที่เรียนไม่จบม.3อ่ะ
เออ
โอ้
เออ
น้ำได้แล้วครับ
แค่เด็กเสิร์ฟ
ร้านนี้มีเด็กเสิร์ฟคนเดียวไงวะ ทำงานใช้แรงงานขนาดเนี้ย ได้วันละกี่บาทเชียว
200 300
เฮ้อไม่เกินนั้นละแก ดูพวกเราสิ เสื้อผ้าก็แบรนด์เนมกระเป๋าก็แบรนด์เนม เงินพกติดตัว ไม่รู้เท่าไหร่ เงินในบัญชีมีเป็นแสน เขาเรียกคนใช้สมองแก ไม่ได้ใช้แรงงานไปวันๆเหมือนพวกแถวนี้หรอก พวกเรามันการตลาดดี ไม่เหมือนคนแถวนี้หรอกเฮ้อ
ร้านอื่นไม่มีเหรอ
เนี่ยมันร้านลูกค้าฉันแก ทนทนกินไปเหอะ ไม่ต้องไปมองหน้ามัน ไปไหนก็ไปไปขวางหูขวางตาจริงๆเลย
เออ
ไป
อืมหิวนะ
ลมไม่ดีชน
คนระดับอย่างพวกแก
อ่ะ
รู้จักคนพวกนี้ด้วยเหรอ
โอ๊ยนี่ ข้างบ้านเขา เพื่อนสมัยเรียนมต้น
อ้าวเหรอ
ก็มันเรียนไม่จบ ไม่มีเงินเรียนต่ออ่ะ
อืมเนาะ
ก็นี่แหละเนาะวาสนาคนมันไม่เท่ากันนะแก อ่ะเอ็กแกมาตั้งไกลนี่ แกกินอะไรหรือยังเนี่ย
ยังว่าจะสั่งอยู่
เออ
สั่งง่ายๆสักจาน
สั่งอะไรง่ายๆ
กะเพรา
เดี๋ยวมาหาเจ๊น้ำแบบนี้จะกินกะเพราไม่ได้นะจ๊ะ สั่งหนักๆไปเลยเพื่อนเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ใช่ไหมตัก
อืม
อ่ะจะเลี้ยงใช่ไหมเจ๊
อืม อืม
โอเคเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำสั่งเลยนะ
เออโอเค ให้ฉันสั่งเลยนะ
สั่งเลยสั่งเลย
โอเค
กาแฟแก้วหนึ่งค่ะ อ้าวกบทำงานที่นี่เหรอ
อืมใช่ บังเอิญจังเลยเนาะ
อืม โอเคเราไปหาเพื่อนก่อนนะ
อืม
อ้าวตั๊ก
อืม
น้ำ
แก้ว
เมื่อกี้เราเจอกบอะที่เรียนมอต้นด้วยกันกับเราอะเจอไหมอะ
อืม
เจอ
อืม
กบเพื่อนแก
เพื่อนแกแหละ
ไม่ได้เรียนห้องเดียวกับฉัน
โอ๊ย ไม่ได้เรียนกับฉันกัน
เรียนห้องแกแหละ
เออเออโอเคงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปหาเพื่อนข้างบนก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันบ๊ายบาย
คนละห้อง เออ
เจอกัน อืม เจอกันแก้ว อ้าว มันไปนานจังวะเนี่ย ตกซ่วมแล้วมั้ง
สั่งข้าวไว้รอเขาสิ
ก็ไหนละเมนูอะ
เหนื่อยเว้ย ฮัลโหลแม่
ฮัลโหล กบ ทำอะไรอยู่ลูก
เพิ่งเลิกงานครับแม่
กบเอ้ย เหนื่อยไหมลูก
สบายมากครับแม่ แค่นี้เอง
อย่าหักโหมนะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ ทำอะไรอ่ะ ก็ทำเท่าที่ตัวเองไหวนะ แม่ขอโทษ ที่แม่ไม่มีปัญญาส่งลูกเรียน
แม่เลี้ยงกบมา ส่งกบเรียน ได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับแม่ พออ่านออกเขียนได้บ้าง แต่แม่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวกบจะเลี้ยงแม่เอง อดทนอีกหน่อย
ถ้าไม่ไหวอ่ะ ก็กลับบ้านเรานะลูก ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะลูก แม่รักกบนะ
ครับแม่ ผมก็รักแม่นะ ฝากคิดถึงพ่อด้วย
เบอร์ใครวะเนี่ย เบอร์แปลกแล้ว ฮัลโหลสวัสดีค่ะ กำลังพูดอยู่ค่ะ อ๋อ งวดรถเหรอคะพี่ พี่คะ คือตอนนี้หนูกำลังหาอยู่อะค่ะ เดี๋ยวหนูแบบว่ารีบหาไปให้เลยนะคะพี่เพิ่งยึดหนูนะคะ นะคะนะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ๊ย ทำไมหนี้สินมันรุมเร้าขนาดนี้วะเนี่ย จะไปยืมใครจ่ายค่างวดรถเนี่ย มันช่วงซวยอะไรของฉันวะเนี่ย บ้านก็จะโดนยึด รถก็จะโดนยึด โทรหาตั๊กดีกว่า
เอ้า ฮัลโหล
ฮัลโหลตักกี้ แกอยู่ไหนเนี่ย สบายดีเป้า เออ ฉันสบายดี พอดีอีกไม่กี่วันน่ะ ฉันจะต้องจ่ายค่างวดรถอะแก
อ้าว
ไม่งั้นฉันจะโดนยึดอ่ะ แกพอมีให้ฉันยืมมั้งปะวะ แค่25,000เอง
เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เลยอ่ะ เออเดี๋ยวไปธุระก่อนนะ ค่อยคุยกันเออเออเออเอ้ย
ตั๊ก เอ้า
ตอนมีตังค์ไม่คิดเงินเดือนเป็นแสนแสน โอ้ย
ตั๊ก มึงนะมึง เอ้า เหลือเอ็กอีกคนหนึ่งนี่หว่า
ฮัลโหลตักกี้ เอ้า ไอ้น้ำโทรมายืมตังค์เหรอ เอ้าในบอกมีเงินเดือนเป็นแสนๆวะ เออเดี๋ยวจะระวังแล้วกันขอบใจมาก เอา โทรมาพอดีเลย
ฮัลโหลเอ็ก แกว่างใช่ปะวะ พอดีว่าฉันว่าจะยืม
แค่นี้ก่อนนะ
เอ็ก ไอเอ็ก เชี่ย โอ้ เพื่อนกูแต่ละคน เออ มันมีร้านเปิดใหม่นี่หว่า เดี๋ยวลองเอาออเดอร์ไปเสนอเขาดู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีว่าหนูจะมาหาเจ้าของร้านนะคะเจ้าของร้านอยู่ไหมคะ
อ๋อเฮียนั่งอยู่หลังร้านนะครับให้ผมไปตามให้ไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้ำเดินไปหาเองดีกว่าขอบคุณนะคะพี่ ค่ะ อ่ะ แกอีกแล้วเหรอวะเนี่ย เฮียอยู่ไหน
มีอะไรเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องของแกฉันถามว่าเฮียอยู่ไหน ว่าแต่ว่า ร้านใหญ่โตขนาดเนี้ย เขารับเด็กเรียนไม่จบเขาทำงานด้วยเหรอวะ นี่ก็คงจะมาล้างแก้วล้างจานเหมือนเดิมสินะ สภาพอย่างแก มันก็คงจะได้แค่นี้จริงๆนะกบ
พูดจบหรือยัง แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่
ระดับฉันน่ะก็ต้องมีสิ่งดีๆมาเสนอร้านค้าเขาอยู่แล้วแหละ ก็เห็นเด็กเขาบอกว่าเฮียอยู่หลังร้านอ่ะฉันก็เลยมาตามหาเฮีย
เฮียไม่ว่างอ่ะแก เอาของดีๆของแกกลับไปเถอะ
แล้วแกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันวะ ไปบอกเฮียแกนะ ว่าฉันมาจากบริษัทเนี้ยรับรองว่าเฮียแกต้องรีบออกมาหาฉันเลย
ไม่เอาหรอก
แล้วมันยุ่งอะไรกับฉันเนี่ย
เอ้า น้ำ
อ่ะแก้ว
ฉันมาหาเจ้าของร้าน เห็นเด็กบอกว่าอยู่ข้างหลังร้าน
อืม
ที่ไหนได้เช็ดแก้วอยู่นี่นี่เอง
<laughs> ก็ แกเป็นเจ้าของร้านไม่ใช่หรอ ทำไมแกไม่ให้เด็กมาเช็ดล่ะ
ก็ฉันว่าง ก็เลยมาช่วยลูกน้องแบ่งเบาภาระ แค่นี้เองไม่เหนื่อยหรอก เมื่อก่อนฉันเหนื่อยกว่านี้เยอะ สบายมาก ฉันกับลูกน้องที่เนี่ยอยู่กันแบบครอบครัวเป็นพี่น้องมีอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วย ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ แล้วไม่ดูถูกคนอื่นเหมือนใครบางคน ส่วนสินค้าของแก เอากลับไปเถอะ ฉันมีบริษัทที่ดี พูดจาดี มาดูแลร้านฉันละ อ้าวแก้วมีอะไรเหรอ
อ๋อเปล่าฉันพาเพื่อนที่บริษัทมาอุดหนุนเธอน่ะ
เอ้า รู้ได้ไงว่าเป็นร้านฉัน
อ๋อ วันนั้นฉันมาตามหาเธอน่ะแล้วไม่เห็นเธอฉันก็เลยมาขอเฟซเธอที่ร้านที่เธอทำงานน่ะกับพนักงานแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวของเธอในเฟซอ่ะก็เลยรู้ว่าเป็นร้านเธอก็เลยมาอุดหนุน
อ๋อ
เรากับเพื่อนเราอ่ะชื่นชมเธอนะ เราพูดให้เพื่อนเราฟังว่าเธอเป็นคนขยันแล้วก็เก่งด้วยนะ
ขอบใจนะ ฉันนึกว่าเธอจะดูถูกเราเหมือนเพื่อนคนอื่นน่ะ
เราขอโทษด้วยนะเฮียโก เราก็ไม่คิดว่า เพื่อนที่จบม.3 อ่ะจะมาไกลขนาดเนี้ยเราตาต่ำจริงๆเลยอ่ะ
เฮียคืออะไรกัน เราก็กบเพื่อนแกคนเดิมนั่นแหละ แล้วก็มีอีกหลายคนเลยที่เขาเรียนไม่จบ แต่เขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิต
เปลี่ยนนิสัยสมัยนะน้ำถ้าเธอยังอยากทำงานบริการแบบนี้อยู่อ่ะ ไม่งั้นจะไปเจอตอแบบนี้เข้าอีกนะ ปะกบเพื่อนๆฉันอยากเจอเธอไปหาเพื่อนฉันกันดีกว่า
ได้ได้ ไปแก้ว ส่วนเธอ กลับไปเถอะ ฉันไม่อยากร่วมงานกับคนจิตใจสกปรกและชอบดูถูกคนอื่นแบบแก ไปแก้ว
ออเดอร์ก็ไม่ได้อ่ะ แล้วจะเอาเงินไหนไปจ่ายค่างวดรถวะเนี่ย ทำตัวเองแท้ๆเลยนะ
ฮัลโหลครับแม่
ฮัลโหลลูก
คิดถึงพ่อกับแม่จัง ไม่ได้กลับนานแล้ว
แม่กับพ่อก็คิดถึงลูก
เดี๋ยวผมจะหาโอกาสกลับไปรับแม่กับพ่อนะครับ
จะรับแม่ไปไหน ช่วงเทศกาลน่ะ มีรถกลับบ้านเหรอ
มีสิแม่ รถคันใหม่ น้ำพักน้ำแรงผม เดี๋ยวผมจะรับพ่อกับแม่ไปเที่ยวด้วย
เฮ้ย กบเอ้ย ลูกรักของแม่ ทำไมเก่งขนาดนี้
กบไปทำงานก่อนนะแม่ กบมีอะไรเซอร์ไพรส์แม่อีกเยอะเลย แม่ต้องดีใจแน่ๆ
จ้า รักลูกนะ
รักแม่เหมือนกันครับ
พ่อ ลูกเราได้ดีแล้วนะ